ยันดีไม่ดีแล้วทำไมคุณไม่ขยัน ประหยัดดีไม่ดี เอาดีดีแล้วคุณจะไป บ้าบอซื้อไอ้ของไม่จำเป็นได้ไง เรือดำน้ำไม่มีเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ นะหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมันไม่มีรบกันแล้วจะไปซื้อทำไม เอา งบประมาณให้พี่น้องประชาชนนะครับไม่ดีกว่าหรือ เรียนท่านประธานสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ คำถามมีสองคำถามเกี่ยวกับมาตรา 112 กับการทำ MOU ในวันนี้ใช่ไหมฮะ ครับสำหรับมาตรา 112 นี่พรรคเสรีรวมไทยก็เคยอภิปรายในสภานะครับเคยดีเบตทุก เวทีว่าถ้าหากมีการแก้ไขเนี่ยนะเราจะแก้ไขอย่างไร นะครับซึ่งผมเห็นพี่น้องประชาชนนะครับแล้วพรรคการเมืองหลายๆพรรคตอบรับด้วยดีนะครับเพราะว่าการแก้ไขของพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งสถาบันและก็พี่น้องประชาชนนะครับ นะแต่ใน MOU เนี่ยนะครับไม่ได้มีการกำหนดไว้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้ากำหนดเอาไว้นะครับคนที่ยังไม่เข้าใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาสวนะครับ ก็จะเอาข้อนี้ มา เป็นปัญหาในการที่จะเสนอคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอาออกไปก่อนส่วนจะมีการแก้ไขอย่างไรหรือไม่นะครับ ก็เป็นเรื่องของในอนาคตนะครับ แต่พรรคเสรีรวมไทยไม่ได้มีนโยบายตรงนี้นะครับแต่ถ้ามีพรรคใดเสนอเข้ามาในสภาเราก็จะได้ให้ข้อเสนอแนะ นะเกี่ยวกับมาตรา 112 ว่าควรจะดำเนินการต่อไปอย่างไร เพราะผมเองเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาก่อน นะเคยมีประสบการณ์ รับรู้อะไรต่างๆมามากมายซึ่งคนอื่นไม่มีโอกาสนะครับ มีพระราชประสงค์ยังไงผมก็รู้แต่คนอื่นไม่รู้นะครับ นะน้องๆก็ไม่รู้หรอก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาช่วยในการแก้ไขหากมีพรรคใดพรรคหนึ่งที่จะ แก้มาตรา 112 นี้นะครับ ส่วนเรื่อง MOU ทาง พรรคนำคือพรรคก้าวไกลก็ได้จัดทำร่างบันทึกนะส่งไปให้ทุกพรรค เพื่อให้ตรวจสอบแก้ไขช่วยทำให้ MOU สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ผมก็หลังจากได้รับแล้วก็จัดทำ ร่างนะครับส่งให้ทางพรรคก้าวไกลแก้ไขมี8ประการด้วยกันนะครับ ก็ได้รับการตรวจสอบ7ประการ นะครับส่วนคำพูดคำจาอะไรก็ จะเป็นยังไงก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือได้รับการตอบสนอง7ประการ แต่ประเด็นที่ยัง พรรคส่วนใหญ่ยังไม่เห็นด้วยกับผมก็คือผมอยากให้มี อุดมการณ์ในการทำงานร่วมกัน ระหว่างรัฐบาล ข้าราชการและก็ประชาชนเอก70 ล้านคน รัฐบาลเนี่ยก่อนจะทำงานยังต้องถวายสัตย์ปฏิญาณ ถ้าไม่ถวายสัตย์ให้ครบ ไม่ถูกต้องก็บริหารประเทศไม่ได้ ตำรวจทหารก็มีอุดมคติ นะครับแต่มีอุดมคติยังเป็นอย่างนี้เลย และการทำงานของรัฐบาล ของข้าราชการของประชาชนอีก70ล้านคนไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวด้วยกันเลยมันก็ไปคนละทิศคนละทางครับท่าน70ล้านความคิดไปนู่นไปนี่ไม่มีหลักอะไรยึด เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยผมจึงอยากว่า นะครับให้มีอุดมการณ์ในการทำงานร่วมกันนี่พอถึงเวลาทำงานแล้ว ข้าราชการ เอาคณะรัฐมนตรีก่อนข้าราชการ นะครับหรือพี่น้องประชาชนจะมาอ้างนู้นอ้างนี้ไม่ได้นะ ใช่ไหมก็เรามีอุดมการณ์ร่วมกันอย่างนี้นี่ ขยันดีไม่ดีแล้วทำไมคุณไม่ขยัน ประหยัดดีไม่ดี เอาดีดีแล้วคุณจะไป บ้าบอซื้อไอ้ของไม่จำเป็นได้ไง เรือดำน้ำไม่มีเครื่องอะไรเงี้ยนะครับ นะหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมันไม่มีรบกันแล้วจะไปซื้อทำไม เอา งบประมาณให้พี่น้องประชาชนนะครับไม่ดีกว่าหรือตอนนี้ประชาชนก็ลำบากยากเข็ญแล้วนะครับ ไอ้พวกที่ไม่ลงไปพวกประชาชนไม่รู้หรอก ผมเนี่ยบนเวทีนี้ลงหาเสียงพวกพี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะรู้ว่าความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนเป็นไงนะครับเพราะก็อยากเสนออุดมการณ์ตรงนี้แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองนะครับ ส่วนนโยบายอื่นๆที่มีอยู่ใน MOU นะครับผมก็ให้ข้อสังเกตไว้ว่า ควร จะเป็นเรื่องกว้างๆ MOU ไม่ควรลึกไปลงไปในรายละเอียดนะครับไม่งั้นจะเป็นการนำนโยบายเข้ามาเกี่ยวกับ MOU นะครับเช่นสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้าหรือเกณฑ์ทหารนะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไว้ ในนี้นะครับข้อตกลงเดี๋ยวเวลาเปิดสภาแล้วพรรคไหนจะเสนอเข้าไปก็ได้ความจริงผมก็สนับสนุนในเรื่องต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องยกเลิกเกณฑ์ทหารก็เป็นนโยบายของพรรคเสรีรวมไทยเรายังไงก็สนับสนุนแน่แต่การที่เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาใส่เนี่ยผมว่ามันไม่จำเป็น ถ้าไม่งั้นก็เอาเรื่อง จะปราบทุนสีเทา ทุนจีนเทายังไง จะปราบบ่อนยังไงนะครับจะปราบตำรวจตั้งด่านรีดไถยังไงอะไรเงี้ยนะจะทำไงไม่ให้พ่อค้าบ้านเมืองสะอาดไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าขายของอย่างเงี้ยนะมันไม่มีความจำเป็นนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็เรียนมา ให้ทราบเมื่อถามนะครับแต่อย่างไรก็ตาม พรรคเสรีรวมไทยต้องการให้ผล นะงานใหญ่ของบ้านเมืองคืองานประชาธิปไตยเนี่ย นะก้าวหน้าต่อไป คือให้พรรคก้าวไกลเป็นส่วนแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะผมเวลาลงไปหาเสียงผมก็หาเสียงถ้าสนับสนุนผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็เลยทั้งคนทั้งพรรค แต่นี่มันหมดแล้ว นะครับหาเสียงเสร็จสิ้นแล้วนะครับ มาปรากฏว่าพรรคก้าวไกลได้เป็นพรรคที่รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนในเมืองเราก็ต้องยืนยันตามนั้นให้พรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลนะครับ มีอยู่ก็เป็นเพียงข้อตกลงนะครับซึ่ง เราก็สามารถออมชอมได้นะครับถึงแม้จะไม่ตรงกัน 100% นะครับมันก็โอเควันนี้ก็เซ็นไปแล้วเนี่ยคงเห็นนะครับขอบคุณครับ